Blend Destination The Ultimate World Best Party
เอาละได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางไปอีบิซ่า
เริ่มต้นกันแล้วครับ กับ Blend Destination The Ultimate World Best Party ที่จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดปาร์ตี้ระดับโลก พร้อมความพิเศษสุดที่นำมามอบให้คุณในทุกช่วงของการเดินทาง ร่วมสัมผัสประสบการณ์แบบ Exclusive กับ The Capital Party ใน Destination แรกที่สเปน กับปาร์ตี้กูรูทั้ง ห้า ของเรา และคุณวรรัตน์จรุนสมิธ Marketing Director บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัด ที่จะพาทุกท่านไปพบกับความพิเศษตลอดการเดินทางในครั้งนี้
สวัสดีครับ ผมวรรัตน์ จรุนสมิทนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ไปร่วมประสบการณ์กับเรากับปาร์ตี้ระดับโลกกับ Blend Destination The Ultimate World Best Party กับทริปแรกสุดพิเศษ และสุดยอดปาร์ตี้ของประเทศสเปน และจะมีกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้อีก ขอให้ทุกคนได้ติดตามต่อไปนะครับ
เริ่มต้นที่บาร์เซโลนา ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง destination ที่หลายๆ คนใฝ่ฝันอยากไปสัมผัส และเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงหลากยุคสมัย และยังถูกยกให้เป็นสุดยอดเมืองปาร์ตี้ที่ไม่มีวันหลับไหลอีกด้วย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนลาลัมบัสนะคะ ถือว่าเป็นต้น main เลยนะในการช้อปปิ้งของที่บาร์เซโลนาค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจ๋าคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่พวกเราจะทำให้พวกคุณอิจฉากันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นช้อปปิ้งต่อนะคะ
ใช่แล้ว นะเอาวันนี้คงเป็นความฝันของผู้หญิงทั้งหลาย จริงๆ คุณผู้ชายก็แอบบ้าช้อปปิ้งเหมือนกันนะ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยดูภาพพวกเราไปพลางๆก่อนนะคะ
ให้อิจฉาเล่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ใช่แล้ว ไปแล้วนะ
และวันนี้นะครับพวกเราก็มีโอกาสได้ทานอาหารจากเชฟมิชลินนะครับกับร้าน Careless Restaurant นะครับสำหรับเชฟของเราในคืนนี้นะฮะก็คือชื่อ Romain Fornell นะครับอาหารที่เขานำมาให้เราได้ทานกันเนี่ยต้องบอกว่าทุกจานเนี่ยเป็นจานสุดพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ
เอาละครับ เห็นไหมครับบรรยากาศสุดหรูนะฮะที่นี่ครับโรงแรมเอลปาลาสนะฮะใจกลางเมืองบาร์เซโลนาเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หรูมากแล้วก็มีประวัติอันเก่าแก่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทาง Blend Destination นะฮะที่ให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็พามาเที่ยวทริปที่สุดประทับใจแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะพักที่นี่ให้สบายๆนะครับแล้วก็กลางคืนแล้วก็ตกดึกแล้วก็เตรียมลุยกับปาร์ตี้แบบสุดๆที่กรุงบาร์เซโลนาครับ
อีบิซ่าคือเป้าหมายหลักที่ Blend Destination ตั้งใจจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดปาร์ตี้ระดับโลก และเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่สุดพิเศษนี้แล้ว
เย้อีบิซ่าถึงแล้ว
ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่นะ ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าประสบการณ์สุดยอด นอกจากเรื่องของความมันความสนุกแล้วมันมีเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็มีเรื่องของความเป็นที่สุดในโลกโลกนี้ ผมว่า นานๆ ครั้งในชีวิตเราจะได้มีโอกาสสัมผัส ก็ต้องขอขอบคุณนะกับโครงการพิเศษ Blend Destination ที่ทำให้ Woody และเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ตรงจุดๆนี้ได้ที่เกาะอิบิซ่า
อีกมุมหนึ่งของเอบิซ่านอกจากการเป็นเมืองปาร์ตี้ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจ บรรยากาศที่สวยงามน่าหลงใหล ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประทับใจตั้งแต่แรกเห็นครับ การปาร์ตี้ล่องเรือกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในอีบิซ่าถือเป็นความพิเศษสุด ซึ่ง Blend Destination เท่านั้น ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ Exclusive ระดับโลกเช่นนี้ กับเรือพาชา หกสิบเจ็ด Sailboat เรือปาร์ตี้สุดมันของพาชาผับที่ใครๆ ก็อยากสัมผัส เพื่อจะพาคุณไปชมจุดที่พระอาทิตย์ตกดินสวยที่สุดในอีบิซ่า
ตอนนี้นะคะอยู่ที่อามาเดออีบิซ่าค่ะ เป็นจุดที่แบบชมวิวได้สวยที่สุดนะคะในอีบิซ่าเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ดินเนอร์กันที่นี่ด้วยค่ะโรงแรมน่ารักมากสวยมาก
และนี่คือพาชาผับชื่อดังในอีบิซ่าที่ติดท็อป สิบ ของโลก โดยมีสาขาในหลายประเทศ
คนที่มาที่อีบิซ่าจะรู้สึกว่ามันใช่ที่สุดคือพาชานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแบบไปที่ไหนเราก็ต้องการไปที่
ครับ
the best ที่สุดแล้วที่นี่ก็คือ
ใช่
the best ของที่นี่เลย
ความสนุกสนานของอีบิซ่าได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง และวันนี้คุณจะสนุกไปกับเราในแบบ Exclusive จาก Blend Destination
ส่วนคุณผู้ชมนะฮะหรือใครที่อยากจะมีประสบการณ์แบบสุดยอดแบบนี้ก็สามารถกดเข้าไปได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท blend destination ดอท คอม ครับ
แล้วคุณพร้อมหรือยัง ที่จะมาร่วมสัมผัสกับสุดยอดปาร์ตี้ระดับโลกกับ Blend Destination เพียงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท blend destination ดอท คอม โอกาสสัมผัสสุดยอดประสบการณ์ระดับโลกเช่นนี้ ก็พร้อมจะเป็นของคุณทันที